สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยผมจะมาป้ายยานะครับผมซอริน เจน้ำคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ มาดูกัน มาบ นี่ อ่าก็อันนี้พื้น status พื้นฐานก็อันนี้ช่างมันไม่มีอะไร มาดูตรงนี้ก็ได้อ่าซอรินนี่เป็น ranger นะครับผม
あ、ごめん。
แล้วก็แรงตามพลังชีวิตนะพื้นฐานเลยไม่มีอะไรนะ
ぼーっとしてたわ。何か言った？
โอเคเดี๋ยวมาดูที่ skill กันก่อนเลย โจมตีปกติไม่มีอะไรครับ เป็นเบรกต่ำอันนี้เป็นเบรกหมดเลยนะ เบรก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 หมดเลย เบรกทุกอัน เบรกยัน ultimate นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นตัวเบรกที่ดีเลยอ่ะ อ่า skill นี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ skill อันนี้เป็น Quick Attack นะครับผม Quick Attack Charge Magnum เป็นเบรกต่ำเหมือนกันทำให้มอนกระเด้งกระเด็น <laughs> กระเด้งด้วย แล้วก็ตอนใช้เนี่ยจะติด super armor ด้วย ก็คือไม่มีใครหยุดเจได้ครับ อ่า Frozen Spin อันนี้คือกดค้างนะสัญลักษณ์อันนี้ ตอนใช้ก็คือให้กดค้างไว้ครับ ก็เจก็จะไปหมุนโชว์ ติ้วติ้ว ก็ปริมาณ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเบรกกลางด้วย แล้วก็มอนจะกระเด้งด้วย แล้วก็ติด super armor ด้วย แล้วก็เมื่อถูกโจมตีขณะหมุนเนี่ย ระหว่างใช้ขณะหมุนในระหว่างใช้ skill ก็คือจะติดลบขั้นสูงด้วย ก็คือเวลาเราใช้ skill เราต้องกดค้างใช่ไหม แล้วก็เจก็จะหมุนนะฟู่ระหว่างระหว่างนั้นนะครับ ถ้าโดนโจมตีมาเนี่ย มันจะเป็นถือว่าเราเป็นลบขั้นสูง มันก็จะติด slow ครับ slow วืบหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีใครตีโดนอะ <laughs> ประมาณนั้น skill สองนะครับผม Polar Surge นะครับผม ก็ปริมาณ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเบรกกลางวันนี้ก็เบรกกลาง อันนี้ก็เบรกกลางดีมากสองอันเลย อ่า แล้วก็ Frozen Drift อันนี้เป็น skill support นะผม เวลาเราเล่นจินอูนะ เอาเจ๊แกลงไปก็จะเป็นเบรกกลางด้วย ค่อนข้างดี แล้วก็เมื่อเข้าเป้าจะทำให้ airborne ด้วย เมื่อใช้จะเปิดใช้เอฟเฟกต์เสน่ห์อันงดงาม อ่า เสน่ห์อันงดงามก็คือ เมื่อเบรกสำเร็จเนี่ยระยะเวลาต่อเนื่องของเบรกจะเพิ่มขึ้น สาม วินาที เมื่อเบรกสำเร็จจะเปิดใช้เอฟเฟกต์ limit break ด้วย ระยะเวลาถาวรนะครับผมมาถึงก็กดใช้ก็จะติด buff อันนี้ ติดไว้ก่อน ไม่ว่าจะเบรกได้หรือไม่ได้ก็คือติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน พอเบรกได้ปั๊บเนี่ย มันจะสลับมาเป็น limit break ให้ ปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาที อันนี้คือค่อนข้างดีเลยนะ ปริมาณ damage ที่สร้างเนี่ย เออดีมาก สูงปรี๊ดเลยสามสิบแล้วแล้วอยู่ตรง ยี่สิบวิอ่ะ ดีจัดจ้าดต่อมาเป็น คิว ที อี Glacier Spin นะครับผม ก็ไม่มีอะไรพิเศษอันนี้ก็ปริมาณ damage แปดร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม เป็นเบรกต่ำ ต่อมาเป็น skill ultimate นะครับผม Frost Chaser ใช่ไหม ก็ยิง missile อันนี้เป็น ulti ยิง missile ปริมาณ damage หนึ่งพันเก้าร้อยหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ไม่มีอะไรครับ แต่ว่านี่เป็นเบรกสูงกลาง อ่า ulti โหดโหดมาก เบรกกลางนะผมอ่าโอเคเรามาดูส่วนของข้อมูลคุณสมบัติกันนะครับผม เมื่อซอลินหรือพวกพ้องเบรกสำเร็จเนี่ยระยะเวลาต่อเนื่องของเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นสามวินาทีด้วย ก็คือเวลาเราเบรกเบรกสำเร็จก็คือมันก็เข้าสู่สถานะเบรกใช่ไหมเป้งมอนล้มลงอย่างเงี้ยมันจะมันจะเวลามันจะนานขึ้นนะครับ ก็คือมอนก็จะคุกเข่านานขึ้นประมาณนั้นนะ แล้วก็เมื่อใช้ skill หนึ่ง skill สอง Core Attack แล้วก็ คิว ที อี จะเปิดใช้ Effect Pinpoint Missile นะครับผม Pinpoint Missile ก็คือเมื่อใช้ skill Frozen Spin Charge Magnum แล้วก็ Glacier Spin เนี่ยจะยิง missile สองลูกนะครับผม ก็คือ skill หนึ่ง Core Attack แล้วก็ คิว ที อี ก็จะยิง missile ไป สอง ลูกอ่าเมื่อใช้ skill Polar Surge จะยิง missile สี่ลูก ก็คือ skill สองจะยิง missile ไปสี่ลูกนะอ่า missile ทุกๆหนึ่งลูกเนี่ยปรับใช้ damage ธาตุน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็สร้าง damage เบรกต่ำด้วย อืม คืออันนี้อันนี้เบรกกลางใช่ไหม แล้วก็ยิง missile สองลูก ปิ้วๆไป ได้เบรกต่ำด้วย อันนี้เบรกกลางเหมือนกัน พอไอ้นี่พอใช้ปุ๊บเนี่ยยิง missile ออกไปสี่ลูกก็เป็นเบรกต่ำเออคือแบบเบรกซ้ำซ้อนอะ <laughs> เบรกเบรกโหดมากอะ แล้วก็เมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะเปิดใช้ effect Sub Zero นะครับผมแก่เป้าหมาย อ่า Sub Zero ก็คือปริมาณ damage ธาตุน้ำที่ได้รับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาต่อเนื่อง สามสิบ วินาที ซ้อนทับสูงสุด สิบ อ่าก็คือ stack ได้ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้ดีเหมือนกันนะ debuff อันนี้ มาที่ หนึ่ง ดาว เมื่อใช้ skill Frozen Spin เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นยิง missile สี่ ลูกนะครับผม Frozen Spin ก็คือ skill หนึ่ง ก็คือตอนนี้ยิง สี่ แล้ว ที่ หนึ่ง ดาวนะ ก็จะยิง สี่ ลูก สอง อันนี้ ก็คือรวมกันเป็น แปด แล้ว รวม Core Attack ด้วย ก็คือเวลาเราใช้ skill นี้เสร็จเราต่อด้วย Core Attack แล้วก็จบด้วย skill นี้มันก็จะ stack สิบ เลยอ่า stack เร็วมากนะ เอาจริงๆ stack ได้เร็วเลยแหละ อ่ะต่อ เมื่อเข้า stage จะเปิดใช้ Effect Overtake เมื่อซอลินหรือพวกพ้องเบรกสำเร็จเนี่ย จะเปิดใช้ Effect Limit Break cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีอ่าเมื่อเปิดใช้ Effect Limit Break จะ reset cooldown ของ skill ทั้งหมด และฟื้นฟูเกจ core Power Gauge หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจที่ หนึ่ง ดาวก่อนนะ ที่ หนึ่ง ดาวเนี่ย เวลาเราเข้าด่านไปเลยครับ เราจะได้ buff Overtake มา ซึ่ง buff อันนี้ทำให้เจ๊แกเบรกโคตรแรงเลย ก็คือเอฟเฟกเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ปริมาณ damage ที่สร้างลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าแปะ debuff มาก็ก็ไม่ได้อะไรมากครับตรงนี้แต่ที่น่าสนใจคือมันเบรกแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ โคตรเจ๋งเลย แล้วก็เมื่อเปิดใช้ Effect Limit Break จะลบ Effect Overtake ครับ ก็คือเมื่อเราเบรกได้เบรกสำเร็จปั๊บ Overtake มันจะกลายเป็น Limit Break อ่าอันนี้นะแบบนี้เข้าใจแบบนี้นะอ่าโอเค แล้วก็ในการลุกลามแสงสว่างเนี่ยระยะเวลาต่อเนื่องจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ วิให้ด้วยอ่ามีใบมีใบ buff ตรงส่วนนี้ให้ โอเค เราลงปุ๊บ เราเบรกได้ลงปุ๊บ เราจะได้ Overtake มา พอเราเบรกเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น Limit Break ครับ อ่า limit break ก็คือ effect break เนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ปริมาณ damage missile เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดีครับ คือเหมือนแบบพอเบรกเสร็จปุ๊บกูก็มาทำ damage ต่ออะไรประมาณนั้นทำ damage ได้ด้วยอ่าพอแบบเกาะมันมาปุ๊บกูกลับไปเบรกต่อ <laughs> ประมาณนั้นก็คือก็จะสลับไปสลับมา เออค่อนข้างดีตรงนี้ เมื่อลบ effect limit break เนี่ยจะเปิดใช้ effect overtake ต่อเนี่ยครับก็คือพอเราเสร็จเสร็จปั๊บ ร้อยยี่สิบ วิปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น overtake เหมือนเดิม อ่าพอเราเบรกเบรกได้สมมุติมันมีมีเกาะอีกรอบนึงอย่างเงี้ยเราเบรกได้ปั๊บเราก็จะกลับมามาที่ limit break ต่อนะก็คือก็จะวนกันแบบนี้ อ่าที่สองดาว เมื่อใช้ skill Quick Attack กับ คิว ที อี จะเปลี่ยนเป็นยิง missile สี่ลูกนี่ Quick Attack กับ คิว ที อี ตอนแรกก็จะมีอันนี้แค่สี่ใช่ไหม พอหนึ่งดาวปุ๊บอันนี้สี่อ่าและที่สองดาวเนี่ยสี่หมดเลย คราวนี้ทำให้เก็บ stack สิบได้ไวไวสุดๆเลยแป๊บๆ stack สิบเลยอ่ะ อ่าคือตอนนี้ยิง missile สี่ลูกหมดแล้ว เคที่สามดาวเมื่อเข้า stage เปิดใช้เอฟเฟกต์รับชาสเกลไหมแก่ทั้งทีมรับชาสเกลไหมเนี่ยก็คือพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังเวท หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทุก ห้า วินาทีระยะเวลาต่อเนื่องถาวรนะครับผม คือง่ายๆมีเจติดไปด้วยลงเข้าด่านปุ๊บก็มี buff ชาขึ้นมาเลยอ่ะคือกินชาไปด้วยตีไปด้วยเลยอ่ะ อันนี้ดีมากๆแต่ว่า <laughs> อลิเซียแรงตามพลังโจมตีฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมีความเป็นไปได้ที่ตัวต่อไปเนี่ย ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำแน่ๆแหละ แล้วก็ความแรงเนี่ยอาจจะมาจากพลังป้องกันหรือพลังชีวิต อ่าประมาณนี้เพราะว่ามันจะได้แบบว่า buff ได้เต็มที่ครับ ตรงนี้นะแต่ในกรณีนี้ก็อลิเซียก็อาจจะไม่มีผลอะไรนะก็คือก็ก็ก็ป้องกันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอลิเซียก็จะตัวแน่นขึ้นแต่ที่พิเศษสุดครับก็คือฟื้นฟูพลังเวท หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทุก ห้า วินาทีอันนี้ดีมากๆครับให้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เอออันนี้ดีมากๆเลยมันทำให้อลิเซียต้องเปลี่ยนเซตนิดนึงอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปอันนี้ให้ดูนะ ต่อมาครับที่สี่ดาวปริมาณ damage ธาตุน้ำของสมาชิกทีมธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อสมาชิกทีมธาตุน้ำหนึ่งคนซ้อนทับสูงสุดสามนะครับผมก็คือใส่ธาตุน้ำครบสามตัวเอาไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ที่ห้าดาวอัตรา critical ของ missile เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด effect Sub Zero Limit Break Sub Zero ก็คือปริมาณ damage ธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาต่อเนื่อง สามสิบ วินะครับผมซ้อนทับสูงสุด สิบ ก็คือเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยโอ้ที่ห้าดาวดีมากอ่ะผมหมดพอดีไงไม่ได้สี่อยากได้ห้าได้ห้านี้คือแบบน่าจะจี๊ดมากเลย แล้วก็ limit break ครับหลังจากที่เราเบรกได้เราจะได้ limit break มาใช่ไหม ก็คือ effect break เนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าปริมาณที่สร้างเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างละ ห้าสิบ นั่นแหละครับ ก็คือเจก็จะแรงขึ้นมาอีก เออที่ห้าดาวค่อนข้างดีนะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคำถามว่า สุ่มกี่ดาวดี ถ้าสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยผมจะค่อนข้างแนะนำที่หนึ่งดาว คือหนึ่งดาวเนี่ยก็โอเคแล้ว มันจะได้เรื่องอันนี้ครับ คือเจ๊เอามาทำ damage ก็ได้อะไรเงี้ยหนึ่งดาวก็โอเค เพราะว่าเพชรเราอาจจะมีจำกัด แต่ถ้ามันแบบเออเรามีแบบดองแล้วมีมีพอมีตั๋วบ้าง เพชรยังมีเยอะมากยังเยอะอยู่อะไรเงี้ย ก็จะแนะนำไปที่สามดาวเลย คือแล้วก็ดองงี้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยไปเติมทีหลังตอนเข้าตู้ตั๋วดำอะไรเงี้ยนะ ก็หนึ่งดาวหรือสามดาวก็ได้ครับ ตามทุนทรัพย์ที่มีเลย ถ้าจะมาบอกสามดาวไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเปลืองเพชรไปนะ อันนี้แล้วแต่นะว่าเรามีเพชรแค่ไหนนะ ก็หนึ่งดาวก็ได้ครับหนึ่งดาวก็โอเค ได้ buff ตรงส่วนนี้ อ่าที่สามดาวก็ดีครับ จะได้ buff ส่วนนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้ามีแบบ พร้อมจัดเต็มที่ก็สักห้าดาวไปเลย ค่อนข้างดีตรงตรง debuff อันเนี้ยดีมากๆอ่าส่วนเซตใส่อะไรดี แน่นอนครับตัวเบรกเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับใส่ละโม่ไปก่อนเลย ตอนนี้มันมีเซตใหม่มานะ แต่ผมยังไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าผมยังได้มาไม่ครบเลยอะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะนะ ก็พื้นๆครับใส่เซตละโม่ไปก่อนเลย เน้นพลังชีวิตได้เลยครับ เพราะว่าเจ๊แกแรงตามพลังชีวิตอยู่แล้ว ก็ใส่เซตนี้ไปได้เลย ส่วนคอก็แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะ ผมก็เอาเท่าที่หาได้อะเน้นปริมาณ damage critical แล้วก็ทะลุป้องกันไป เพราะว่าเจ๊แกนี้เรื่อง damage cri นี่ก็เยอะอยู่ ก็เลยแบบสักอันหนึ่งก็น่าจะหรูนะอะไรเงี้ย เพิ่มปริมาณหน่อยทะลุหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะรวมๆก็แถวๆนี้ครับ
退屈ね。
นะประมาณนี้ อ่ะแล้วคราวนี้ลงด่านเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะก่อนพาไปดูดูอาวุธก่อนลืมเลย <laughs> อาวุธ อาวุธนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage missile เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่สองดาวนะ ที่ห้าดาวเลยเนี่ยมาดูกัน ที่ห้าดาว ปับปับปับที่ห้าดาวเนี่ยพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ปริมาณ damage missile เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า missile นี่แบบเบรกด้วยแรงด้วยใช้ได้ค่อนข้างดี ก็คือเหมือนตัวเจเนี่ยเบรกเบรกค่อนข้างดี แล้วก็ทำ damage ได้ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าได้ ถ้าเทียบกับซอจีอูเนี่ยซอจีอูเป็นตัวที่ไม่ได้ buff เพื่อนเลยครับ ทุกอย่าง buff ให้ตัวน้องเองหมดเลยทำให้ skill น้องเนี่ยค่อนข้างแรง เออค่อนข้างแรงแล้วก็เบรกเบรกโอเคครับโอเค แต่ว่า เจ๊แกเบรกเบรกโหดกว่า <laughs> เบรกโหดกว่าแล้วก็ buff ให้เพื่อนด้วยทำให้ตอนนี้น้องซอจีอูตกงานเลยครับ เจ๊มากบมิดเลย อ่ะเดี๋ยวผมมา test ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมมาลงที่ mission log นะ ตอนนี้เป็นหมาสามหัวพอดีเลย อ่ามันจะแพ้ธาตุลมกับธาตุน้ำนะ มา เดี๋ยวผมลงบทพิสูจน์สักสิบแล้วกันนะ ลงสิบแล้วกัน เอาค่าพลังใกล้ๆกันนะ เพราะว่าถ้าไปลงยี่สิบมันล้านเจ็ดครับ โคตรสูงเลยอะ สักสิบแล้วกันนะสิบเอ็ดผมก็น่าจะน่าจะได้อยู่แหละ แต่เอาสักสิบแล้วกัน ไป อ่าเดี๋ยวหนึ่งดอก ปาบ อ่า ทีมที่ใช้อย่างนี้เลยธาตุน้ำล้วนๆแล้วตะกี้ผมพูดถึงอันนั้นใช่ไหมที่ว่ามีรีรี mana หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆห้าวิห้า ห้าหรือสิบวิอ่ะตรงนี้ครับที่ผมพูดถึงก็คือฟื้นฟูพลังเวท หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทุกห้าวินาที ตรงนี้เนี่ย ทำให้อลิเซีย อ่าเรียกว่าไงดี mana ค่อนข้างพอใช้ต้องบอกอย่างนี้ครับพอใช้พอพอใช้ปั๊บเนี่ย มันก็เลย เปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทน Obsidian อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ผมลองแล้วคือ mana ค่อนข้างเหลือเฟือครับเหลือเฟือเลยอลิเซียเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเปลืองต้องบอกอย่างนี้ นี่ครับ สองร้อยสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยสองร้อยเก้าสิบหกอะครับ แล้วเราแบบใส่ใส่ปุ๊บบางทีวนมาอาจจะแถมนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะทำให้ mana น้องหมดเร็วนะแต่อันนี้คือแบบ เฮ้ยโอเคโอเคขึ้นอลิเซียก็เลยมาใส่ Obsidian ได้เลยอ่ะ ให้ผมมาลองให้ดู อ่าใส่ทีมอย่างนี้นะมีเมลินมา buff ให้แล้วก็เงาผมใช้เป็นเจ้าเขี้ยวนะมา buff คอยแท็กให้กับอลิเซียไปดูกัน <laughs> ค้างได้ใจมารับชาขึ้นมาแล้ว เจ๊ขี้ไม่ออกกินชาเยอะ <laughs> ลงไปหลบอีกทีนึงโอเคกดค้าง มาขอแท็กมา หลบนิดนึง แล้วก็ เรียบร้อยเบรกเสร็จแล้ว ตีแถบไปด้วย
あなたにいい夢を見せてあげるわ。
ชุ่ม เงาช่วยหน่อย
じっとしてなさい。
เป้
避けられると思わないで。
ปัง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 
逃げ、逃げられるかしら。
อืม
当たると思った。
แปะแปะลบ ลบอีกที ตีไป โมชิโมชิ ไปเสียมา ปาบ ปาบ โอเคติดแข็งอลิเซียจะมีปัญหากับที่นี่หน่อยนะคือถ้าหมาไม่ติดแข็งมันจะเบามากเลย เป้ง แถมทีนึง เงี้ย อือ ติไป เป็นตัวที่อันติได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะเอาจริงๆ โอ้ย อันนี้ไม่ดูเอง <laughs> เงาช่วยหน่อยเงาช่วยหน่อยไม่งั้นไม่มีที่หลบ ปัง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  แถมหนึ่งที่ปัง
油断しない。
เดี๋ยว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 เข้ามุมหน่อยเข้ามุมหน่อย มีบั๊กมอไซค์ด้วยนะ <laughs> บั๊กมอไซค์ แปะแปะแปะ
ベリー。
เออติเมไป
避けられると思わないで。
เอาแจม
極寒の時間よ。
แบม
大きな
ปังปังปัง
暴風よ。戦闘逃げられるかしら。
เงี้ย เรียบร้อยครับ
もう誰も私を止められないわ。
งอ ชุดเจนี่มันแบบ <laughs> สั่นสะเทือน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมกับซอรินนะวิธีเล่นก็ประมาณนี้เป็นตัวที่เบรกค่อนข้างเร็วครับค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยแต่ อย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็สุ่มสักหนึ่งดาวหรือสามดาวก็ได้ครับแล้วก็เก็บดองไว้เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงคอนเทนต์ธาตุน้ำที่เราจะต้องลงแบบจริงจังมากครับ เออเราไปโฟกัสกับพวกทีมลมที่เราจะต้องไปลงกับโวคานหรือว่าบาลันอะไรพวกนั้นอะตรงนั้นเราไปโฟกัสตรงนั้นก่อนตรงนี้ก็สุ่มเก็บไว้ก็ได้ครับเพราะว่าคืออย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องไปลุ้นกับเจ๊ในตู้ตัวดำอะ เออเพราะไม่งั้นมันแย่ง rate กันสี่สี่สี่ตัวเลยอะมันแย่ง <laughs> แย่งกันอะไรเงี้ยมันจะได้ช้านะก็สุ่มเก็บเก็บไว้ก็ก่อนก็ได้ครับประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้ด้วยกันสำหรับซอรินนะครับผมป้ายยานะก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะถ้าชอบสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ